โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวจะเอาหมดเลยนะทีนี้น่ะ
โอเรนเลี้ยงน้อง
คำใหญ่เลยนะพี่เล็ก
ให้น้องกินไอศครีม
ตอนนี้ฉันรู้รสชาติแล้วนะ น่ารักจังเลยชอบกิน ถ่ายรูปหน่อยพี่
อ่ะหันหน้ามาเอาจะถ่ายให้อ่ะ เรียงตัวเลยเรียงโอ้ยเรียงเรียงไอ้นี่นะ หันหน้ามา อ่ะพี่เอ็มหันหน้ามาทางนั้นอ่ะขยับเข้าไปพี่เอ็มขยับเข้าไป อ้าวหนึ่ง หนึ่งสองสาม อ่ะอีกรูปหนึ่งจะนับหนึ่งถึงร้อย อ่ะหนึ่งสอง
ถ้าถึงร้อยไม่ต้องนับแล้วพอแล้ว
อ่าโอเค
ไม่ถ่าย
วันนี้หมาเนี่ยหมา
มองตา มองตาไม่ได้
เฮียแจ็คหอดใจ
อ่าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย
โอ้โห ป้าครับอีกเศร้าโลป้า
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย
เดี๋ยวเราไปก่อนเลยครับ
เดี๋ยวน้องไม่ได้
ป้าสิทาหรือสิจังไหนครับเพิ่นว่าเหลืออีกยี่สิบโลสิมาหอดนี่ครับ
ไม่รักคุณยาย อะไร
ด้วยกัน
ของเล่น อันนี้ของเล่นของทุกคนของเล่น
โอ้โห
อาจารย์มาเนี่ย
เออ ใช่นะโว้แต่นี่อยู่โน่นเหรอ
อืม ก็พี่บอกอามแล้วมันแยกพี่มูลไปทางโน้น
เออ
ไปขึ้นรถเลยพี่เอก
ไป
ได้ตอนนี้อยู่โน่น เออเหลวเราบอก
มันออกไปทางไอ้เส้นอันนั้น
เยี่ยม
เส้นฮะ
เยี่ยม
ไม่ไม่ใช่เส้นพี่มูล พี่มูลแล้วก็เลยไอ้
ไปกรุงเยี่ยมนั่นแหละ
แยกไอ้อันนั้นไปอีกหน่อย
เยี่ยมนั่นแหละ
อ่า
เออ
ดูดูดูใครเนี่ยใครเนี่ยดูใครเนี่ยใครเนี่ย ดูใครเนี่ย หน้าตา สงสารจังเลย
เอ้ยเอ้
จะกินจะกินอันในเสื้อ
ย กินไปติอยู่เสื้อเนี่ยนี่
เขาชอบคนเยอะ
กินที่ติอยู่เสื้อเนี่ยนี่
ฮอดฮอดฮอด
ๆนาริต้าชอบอยู่กับคนเยอะๆ
เอ้ยเนาะ
อ่าได้เวลากลับแล้วครับณอุบลครับ ขึ้นรถขึ้นรถแล้ว พี่เล่นอยู่สองคนยืนสองคนหันหน้ามาเลยลูกให้พ่อถ่ายหน่อยสองคนพี่น้องไงเออคู่กันลูกคู่กัน อ่าหนึ่ง หนึ่งแกเอาไอติมออกหน่อยลูก หนึ่งสอง หนึ่งสอง อืม ไหนล่ะไม่เอาเล่นล่ะ นี่ครับของ ของ ร้านของฝากณอุบลนะครับคาเฟ่สวนมะพร้าวสุดยอดครับ